ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายเกมฟุตบอลมีประตูสำคัญสำคัญเกิดขึ้นเสมอ เราจะพาย้อนไปดูประตูสำคัญจากหลาย ๆ เหตุการณ์ทั้งเกมสโมสรและระดับทีมชาติสำหรับประตูที่เราจะนำมาเล่านั้น ถือว่าเป็นประตูสำคัญและอยู่ในความทรงจำของใครหลาย ๆ คน ไปเริ่มที่เหตุการณ์แรก ล้มเวียดนามถึงรัง ประตูชัยของณัฐพร ผลิตในศึกซีเกมปี 2003 เกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลซีเกมหนที่ 22 สนามมีดินสเตเดียม เจ้าภาพเวียดนามหมายมั่นปั้นมือที่จะล้มแชมป์เก่าไทยให้ได้ท่ามกลางแฟนบอลแน่นสนาม โจฮาหลาสรายุทธชัยคำดียิงให้ไทยขึ้นนำไปก่อน 1-0 แต่มาโดนฟานวันเปียนตามมาตีเสมอทำให้คู่นี้ต้องต่อเวลาพิเศษออกไป ซึ่งสมัยนั้นยังใช้กฎโกลเด้นโกลอยู่ งานนี้เจอโอ๊ตณัฐพรผลิตซัดซ้ายตะข่ายแทบขาดทำเอาแฟนเวียดนามเงียบกริบทั้งสนาม ส่งผลให้ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองได้ณแผ่นดินเวียดนาม เหตุการณ์ที่ 2 แจ้งเกิดซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองในศึกซีเกมปี 1993 ย้อนไปเมื่อวันที่ 17 มิถุนายน ปี 1993 ในศึกฟุตบอลซีเกมที่สิงคโปร์ เกมนัดชิงชนะเลิศระหว่างเมียนมาโคจรมาเจอกับทีมชาติไทย ที่ไม่เคยได้เหรียญทองมา 3 ครั้งติดต่อกัน ชุดนี้มีทั้งวิทูลกิจมงคลศักดิ์ปิยพงษ์ผิวอ่อน ส่งเสริมมาเพิ่ม เกมนี้ต้องบอกว่าเป็นเกมที่สุดมันไทยนำก่อน 2-0 เหรียญทองน่าจะอยู่ในกำมือแล้ว แต่ปรากฏว่าโดนเมียนมาไล่ตามตีเสมอ สกอร์มาอยู่ที่ 3-3 จนกระทั่งนาทีที่ 87 ของเกม เหตุการณ์ที่ทำให้แฟนฟุตบอลไทยรู้จักชื่อของซิโก้ เมื่อเด็กหนุ่มดาวรุ่งอายุแค่ 19 ปีจากขอนแก่นเมื่อวันนั้นสวมบทฮีโร่โหม่งเสยกลับหลัง จากการเปิดซ้ายของสุรศักดิ์ตั้งสุรัตน์ทำให้ทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองเอาชนะไปได้ 4-3 ต่อมาเหตุการณ์ที่ 3 ปราบเกาหลีใต้ประตูชัยของธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลในศึกเอเชียนเกมปี 1998 ย้อนไปเมื่อวันที่ 14 ธันวาคมปี 1998 เป็นเกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายในศึกบอลเอเชียนเกมครั้งที่ 13 ที่ไทยเป็นเจ้าภาพณสนามราชมังคลากีฬาสถาน งานนี้เจอเต็งแชมป์อย่างเกาหลีใต้ แฟนบอลแห่เข้ามากว่า 40,000 คน ปรากฏว่าเกมนี้มีเรื่องดราม่าให้พูดถึงจนถึงทุกวันนี้ เริ่มตั้งแต่วรวุฒิศรีมะฆะโดนใบแดง แต่ซิโก้กิตติศักดิ์เสนาเมืองมายิงประตูขึ้นนำให้ทีมชาติไทยก่อน แต่จากนั้นก็โดนเกาหลีใต้ตามตีเสมอ แถมสุรชัยจิรัตน์สิริโชติมาโดนไล่ออกอีกทำให้ไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก ในการดวลกับยอดทีมเอเชีย ทั้งที่เหลือ 9 คน จนช่วงต่อเวลาพิเศษ ไทยมาได้ฟรีคิกระยะ 35 หลา และเป็นดุสิตเฉลิมแสนเขี่ยบอลให้ธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลยิงเข้าไป ซึ่งฟุตบอลสมัยนั้นยังใช้กฎโกลเด้นโกลส่งให้ทีมชาติไทยเฉือนเอาชนะเกาหลีใต้ไปแบบสุดดราม่าแล้วก็ตราตรึงใจแฟนฟุตบอลไทยมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ต่อมาเหตุการณ์ที่ 4 กำเนิดท่าเก๊กสุดฮิตของดุสิตเฉลิมแสนในศึกไทเกอร์คัพปี 2002 ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 29 ธันวาคมปี 2002 เป็นเกมที่สนามเสนายันหรือเกเรล่าบังกาโน เกมนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลไทเกอร์คัพ 2002 ไทยต้องดวลกับเจ้าภาพอินโดนีเซีย นัดนี้ไทยนำก่อน 2-0 แบบสบายๆ แต่มาโดนไล่ตามตีเสมอ 2-2 ทำให้คู่นี้ต้องไปดวลกันถึงจุดโทษ เจ้าบ้านยิงเข้าไปแค่ 2 คน ส่วนไทยยิงเข้าไปถึง 4 คน และมาถึงคนสุดท้ายโอ่งดุสิตเฉลิมแสน ขออาสายิงเองและชิปนิ่มๆเข้าไปแบบสุดเหนือชั้น พร้อมกับท่าดีใจแอคหล่อได้สะใจมากเลยทีเดียว แล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ไปครองในรายการนี้ เหตุการณ์ที่ 5 ตกชั้นแบบให้โลกจดจำประตูของไคเก้เวนาซิโอในเกมไทยลีกปี 2009 ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมปี 2009 เกมไทยลีกที่นัดนี้มีมุมเดียวเท่านั้นที่จะทำให้เชียงรายได้แชมป์ไทยลีก นั่นก็คือต้องตามลุ้นให้ทีมร่วมเมืองเหนืออย่างเชียงใหม่ FC สามารถแบ่งแต้มหรือว่าไม่แพ้ให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ส่วนเชียงรายต้องเอาชนะสุพรรณบุรี FC ที่หนีตกชั้นให้ได้ ซึ่งปรากฏว่าเชียงรายทำได้แบบไม่มีปัญหานำสุพรรณบุรี 5-2 ซึ่งฝั่งบุรีรัมย์ก็ยังนำเชียงใหม่ 1-0 ในเกมวันนั้น แต่แล้วนาทีที่ 87 ของเกมอรรถวิสุขช่วยเปิดลูกเตะมุมเข้าไปไคเก้เวนาซิโอนักเตะเชียงใหม่ที่ยืมตัวมาจากเชียงรายกระโดดโหม่งเข้าไปทำเอาแฟนเชียงใหม่เฮกันสนั่นลั่นเมือง จบเกมเชียงใหม่ FC ยันเสมอบุรีรัมย์ไปได้ 1-1 และกลายเป็นเชียงรายที่คว้าแชมป์ไปด้วยคะแนนที่เท่ากันแต่ Head to Head ที่ดีกว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เหตุการณ์ที่ 6 ดราม่าตกชั้นดุมเบียเบอร์นาร์ดไทยลีกปี 2018 ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปี 2018 เกมไทยลีกนัดสุดท้ายที่สนามกีฬากลางจังหวัดสุพรรณบุรี นัดนี้เจ้าบ้านไม่มีผลอะไรแล้ว ขณะที่ทีมเยือนชัยนาทต้องเอาชนะเพื่ออยู่รอดต่อไป เกมนี้ทีมเยือนชัยนาทได้ประตูออกนำตั้งแต่นาทีที่ 23 จากดุมเบียเบอร์นาร์ดแต่แล้วนาทีที่ 89 เจ้าถิ่นมาได้ประตูตามตีเสมอจากธินกรอสุรินทร์เกมทำท่าจะจบลงด้วยผลเสมอกัน ซึ่งนั่นจะทำให้ชัยนาทจะตกชั้นทันที แต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสุพรรณบุรี FC มาเสียจุดโทษ และเป็นดุมเบียเบอร์นาร์ดที่สวมบทฮีโร่ให้ชัยนาทสังหารลูกนี้เข้าไปไม่พลาด ส่งชัยนาทเอาชนะไปได้ 2-1 อยู่รอดในไทยลีก 2018 ต่อไป เหตุการณ์ที่ 7 ประกาศศักดาที่จีน ประตูของประเสริฐช้างมูลในศึกเอเชียนเกมปี 1990 ย้อนไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมปี 1990 เกมรอบ 8 ทีมสุดท้ายฟุตบอลเอเชียนเกมที่ปักกิ่ง ซึ่งตรงกับวันชาติจีน เกมนี้เจ้าภาพต้องการเอาชนะไทยให้ได้ เพื่อเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป เกมในวันนั้นทีมชาติจีนบุกดุข้างเดียว แต่แล้วเรื่องเหลือเชื่อเกิดขึ้นนาทีที่ 51 ของเกม สุเมธอัครพงศ์ตักบอลได้ก่อนแทงทะลุช่องไปให้ประเสริฐช้างมูล เด็กหนุ่มวัย 18 ปี หลุดเข้าไปยิงแถมกลายเป็นประตูโทนทำให้ทีมชาติไทยบุกเอาชนะทีมชาติจีนได้ถึงรังไป 1-0 แบบสุดยิ่งใหญ่ เหตุการณ์สุดท้ายทวงแชมป์ในรอบ 12 ปีประตูของชาริล ชัปปุยในศึก AFF Suzuki Cup 2014 ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปี 2014 เป็นเกมนัดชิงชนะเลิศในศึก AFF Suzuki Cup ซึ่งเป็นเกมนัดที่ 2 หลังจากที่นัดแรกไทยได้เล่นในบ้านแล้วเอาชนะทีมชาติมาเลเซียมาได้แบบสบายๆ 2-0 เกมที่บูกิจจาริลต้องบอกว่าเป็นเกมที่สุดดราม่าเกมหนึ่งไทยกลับโดนนำ0-3 และน่าจะพลาดแชมป์แล้วด้วยซ้ำแต่แล้วช่วง 10 นาทีสุดท้าย ทีมชาติไทยมาได้ฟรีคิกนอกกรอบสารัชอยู่เย็นยิงจังหวะแรกไปติดเซฟ แต่ทว่าชาริล ชัปปุยวิ่งตามไปซ้ำทำให้ทีมชาติไทยตีไข่แตกเป็น 3-1 และช่วงท้ายเกมชนาธิปสรงกระสินธ์ยิงไล่มาอีก 2-3 ทำให้จบเกมทีมชาติไทยแม้ว่าจะแพ้ด้วยสกอร์ 2-3 แต่ก็สามารถรวมผลสกอร์เอาชนะไปได้ทำให้ทีมชาติไทยคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ และถือว่าเป็นการกลับมาคว้าแชมป์ AFF Suzuki Cup ในรอบ 12 ปีเลยทีเดียว